ฮัลโหลมาหวัดดีกันอีกหลังนึงนะคะ สำหรับพื้นสักสวยๆของเรานะคะ วันนี้เรามาแต่ พื้นสักอย่างเดียวเลยนะคะ ลูกค้านะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ล็อกนี้จะยาวอยู่ที่แปดเมตรนะคะ ลูกค้านะ หน้าสิบสองนะคะนะหน้าสิบสองหน้าสิบนะคะ ล็อกนี้จะยาวแปดเมตร ความหนาเกือบสี่เซนนะคะ ลูกค้าทุกแผ่นนะคะ เป็นสักเก่ามากๆ เขาบอกว่า เจ็ดสิบปีแล้วนะคะ หลังนี้นะคะ เจ้าของบอกว่าเจ็ดสิบปีแล้วนะคะ นี่นะคะ มาดูพื้นสวยงามกันนะคะ ยาวๆเลยนะคะแปดเมตรนะคะ ลูกค้า นะ พื้นแปดเมตร ช่วงนี้จะแปดเมตรหมดนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ เป็นบ้านโบราณนะคะ จะเห็นช่องเห็นรูลงข้างล่างหมดเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ อันนี้หน้าสิบสองหน้าสิบนะคะ ลูกค้านะ สวยๆเลยล็อกนี้จะแปดเมตรนะคะ ส่วนล็อกนี้จะหกเมตรนะคะ ลูกค้านะ ล็อกนี้จะหกเมตรนะคะ ยาวไปนู่นนะคะ ไม้จะยาวทุกแผ่นนะคะ ลูกค้าดูดู นะคะ ไม้ยาวแล้วสวยมากเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ นะคะ หลังนี้บ้าน เป็น เป็นครูนะคะ ครูซึ่งครูท่านเป็นท่านเกษียณไปแล้วนะคะ ตอนนี้ท่านก็ทำบ้านปูนอยู่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ มีตั้งแต่หน้าสิบหน้าสิบสองหน้าสิบสามนะคะ ลูกค้านะ หน้าสิบสามนะคะ แล้วก็มามี หน้าสิบสี่ป่ะ อ่าโอเคนะคะ หน้าสิบสี่อยู่แผ่นนึงนะคะ นี่แผ่นนี้นะคะ ยาวหกเมตรนะคะ นี่นะคะ อ่าช่วงนี้น่าจะยาวอยู่ที่ประมาณอ่าช่วงนี้ยาวหกเมตรหมดเลยนะคะ ลูกค้านะ ยาวหกเมตรนะคะ สวยๆเลยนะคะ พื้นสวยทุกแผ่นเลยนะคะ ความหนามาเดี๋ยวนิชาพาไปดูนะคะ เรามาดูความหนากันนะคะ มามาวัดความหนาดูกันนะคะ ลูกค้าเป็นไงคะ จะสี่เซนอยู่แล้วนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ความหนานะคะ หลังนี้คือหนามากๆนะคะ ดูความสวยงามนะคะ พื้นสวยทุกแผ่นแทบจะทุกแผ่นนะคะ แต่ก็มีตำหนิบ้างเป็นรูเป็นอะไรมันเป็นธรรมชาติของไม้สักอยู่แล้วนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าจะต้องไป โป๊แต่งนะคะ ปรับใสกันอีกอยู่แล้วนะคะ ลูกค้านะ นะคะอ่า นี่นะคะ ความสวยงามนะคะ เสาทั้งหมดสามสิบต้นนะคะ ลูกค้านะหลังนี้นะคะ พื้นที่กว้างยาวก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าคูณสิบห้านะคะ นะคะ พื้นจะได้อยู่ประมาณแปดยกไปเลยนะคะ ลูกค้า ทั้งหมดพื้นได้แปดยกนะคะ หลังนี้นะคะ เสายาวตลอดนะคะ ประมาณหกเมตรนะคะ เสานะคะ เสายาวตลอดหกเมตรสามสิบต้นนะคะ หกเมตรบ้างห้าเมตรห้าสิบบ้างนะคะ ตรงนู้นนะนะคะ ตรงนู้นจะเตี้ยนะคะ ลูกค้า เขาจะเป็นแบบเพิงเพิงเพิงไหลลงมานะคะนะ ก็จะเตี้ยนะคะ ลูกค้า เสาจะอยู่ที่หน้าหกนะคะ ลูกค้านะ หน้าเจ็ดก็มี นี่หน้าเจ็ดนะคะ เกือบเจ็ดนะคะ ลูกค้านี่ เสาเต็งนะคะ สวยๆเลยนะคะ สามสิบต้นนะคะ ลูกค้า เครื่องสักทั้งหมดนะคะ เครื่องบนเครื่องล่างสักหมดเลยนะคะ ลูกค้า เครื่องบนเครื่องล่างสักหมดเลย หนานิ้วครึ่งนะคะ หน้าเจ็ดนะคะ เครื่องล่างตรงหน้าเจ็ดสวยมากเลยนะคะ ลูกค้า มาเดี๋ยวเราไปชมข้างล่างกันเนาะ นี่นะคะ พื้น พื้นสวยจับใจแต่ราคานี่แหละค่ะ ราคาค่อนข้างแรงมากหลังนี้ เอาจริงๆยังเดี๋ยวกำลังจะไปจีบจีบให้ลงลงราคาก่อนนะคะ ลูกค้านะ ฝาสักหมดเลยนะคะ รอบบ้านนะคะ ลูกค้า มาเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันส่วนฝาก็คือหนานะคะ หนาอยู่นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ฝาหนาสองเซนนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับข้างบนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันนะคะ อันนี้จะเป็นพื้นครัวนะคะ พื้นครัวก็อาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะนะคะ พื้นครัวนะคะ ก็จะเป็นลายน้ำแตกอย่างนี้นะคะ พื้นครัว ส่วนฝานะคะ ฝารอบนอกนะคะ ฝายาวๆเลยนะคะ หลังนี้คือเราไม่ต้องไปไม่มีฝาสั้นเลยนะคะ เป็นฝาที่ตีแปะนะคะ ลูกค้า ฝาที่ตีแปะจริงๆแล้วนิชาชอบมากนะเวลารื้อเข้าร้านนะ ส่วนระเบียงก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ระเบียงนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นไม้ลายน้ำนะคะส่วนมากจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ จะได้เป็นบางตัวนะ ถ้าเราไปขัดเอาอย่างตัวเนี้ยนะคะ เราไปขัดปรับหน้าให้เรียบก็ได้นะคะ ลูกค้านะ มันก็จะได้พื้น ช่วงนี้จะเป็นสักนะคะ อ่า จะอยู่ที่ประมาณหน้า หน้าแปดนะคะ ลูกค้า ล็อกนี้ ฝาสักหน้าแปดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างล่างกันค่ะนี่นะคะ เสานะคะ ข้างล่างจะเป็นเสาบัวนะคะ ลูกค้านะ เสาบัว เสาบัวแล้วก็เหลี่ยมบนเนาะ นี่นะคะสำหรับพื้น เรามานั่งดูพื้นล่างกันเลยนี่นะคะ พื้นล่างสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า เห็นลุงนะน่าแกบอกว่า หลังนี้คือที่เป็นสีสีขาวๆนี่คือ เขาพ่นอะไรนะ อะไรสักอย่างที่ยากันยุงอะไร อะไรซีซีไม่รู้นิชานึกไม่ออก นะนี่ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยนะคะลูกค้า เนี่ยค่ะเขาพ่นยากันยุงสมัยก่อนเขาว่าอย่างนั้นนะคะ ซึ่งนิชาก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วน นี่นะคะเครื่องจะอยู่ที่หน้าเจ็ดเลยเห็นไหมคะลูกค้า ยาวหกเมตรนะคะ ยาวหกเมตรหกเมตรคือต่อสองช่วงนะคะลูกค้านะหกเมตรกว่านะคะ เพราะมันกว่าออกมานี่น่าจะเป็นประมาณเจ็ดเมตร ความยาวเครื่องน่าจะเจ็ดเมตรนะคะ ความหนาก็จะอยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะลูกค้านะ นี่นะคะนิ้วครึ่งนะคะ สักทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะลอดหน้าเจ็ดแล้วก็ นี่นะคะหน้าเจ็ดหมดเลยนะคะ เครื่องบนเครื่องล่างจะหน้าเจ็ดนะคะ หน้าเจ็ดทั้งหลังเอาง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นลอดหรือตรงตรงนี้หน้าหก อันนี้หน้าหกนะคะลูกค้า นะคะ นี่นะหน้าหกจะมีอยู่ตัวเดียวนอกนั้นจะเป็นหน้าเจ็ดหมดนะคะลูกค้านะ หลังนี้แบบ สวยจริงๆนะคะไม้ เก่าจริงๆส่วนราคา เดี๋ยวนิชาต้องไปจีบกับยายก่อนนะ <laughs> จีบกับยายก่อนว่ายายจะลดให้ได้ไหม เพราะราคาสูงมาก สูงจริงๆไม่แน่ใจว่าเราจะซื้อได้ไหมนะคะ อ่าขอบคุณมากๆค่ะลูกค้า